ครับสวัสดีครับ มี ลูกศิษย์มาสวัสดีปีใหม่ครับ เอากาแฟมาให้กินนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงปีใหม่แล้ว มีรสชาติก็เป็นมันๆเนาะ มันๆแล้วก็ ขมกาแฟนิดๆนะครับไม่ไม่มากนะครับอันนี้ก็เป็นนี่ครับสีกาแฟ ครับ ก็ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่เพิ่งเคยกินกาแฟสมุนไพรบ้านรังสี ครับก็เป็น ของรังสีเสรีชัยนักร้องเนาะ นะครับกล่องหนึ่งมีสิบซอง ฝากมากินบอกอาจารย์ถ้าอร่อยฝากรีวิวได้ ก็ รีวิวให้ก็ก็ใช้ได้ครับมีกาแฟซองเนี่ยผมกินเหลือเหลือซองเดียวครับ เช้า วันนี้เช้านี้วันที่ วันที่เท่าไหร่ละวันที่สิบมกราคมหกห้าเช้าตื่นเช้ามาก็มาหากาแฟลองดูผมก็กินสารพัดนะผมไม่ติดอะไรครับ กินนี่หน่อยๆครับก็ อ่าเป็นกาแฟสมุนไพรนะครับ ใส่หลายอย่างครับ โอ้เกือบสิบอย่างเลยว่ะ กินกาแฟทั้งเสาโสมกระชายขาวคอลลาเจน ซูลินผงกาแฟ กาแฟโรบัสต้าครีมเทียมดา นะครับ ก็ผสมผสานกันนะครับสนใจก็ นี่ครับ กาแฟสมุนไพรบ้านรังสีก็ลอง ซื้อไปหานะครับนะครับก็ ก็ใช้ได้ครับ ไม่ไม่ขมมากนะครับรสชาติสีสันดีครับ ครับ เหลือซองเดียวกินมาเก้าซองครับ <laughs> เช้านี้ก็ ให้กินแล้วก็ตามลูกเพิงวาวนิดหน่อยนะครับเพื่อไปทำงานได้ครับสวัสดีครับ